ความเห็นอิหยังด้วยว่า ครีเอเตอร์ทั้งหลาย หนึ่งสองสามสี่โอ้บ่หลายคน ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ทุกคน ข้อยเชื่อว่าทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ว่า ให้นึกถึงหลานข้อยสองคนในเด้อหมู่เจ้า เขาโตขึ้นมาเขาต้องมาเห็น บนแพลตฟอร์มต่างๆ มันไม่ไผใหญ่เกิดขึ้น มันยังอยู่กับแพลตฟอร์มต่างๆ เด็กน้อยที่มันเกิดมาโดยที่เขาเป็นผ้าขาว เขาโตขึ้นมาเขาอ่านหนังสือได้ เขารับฟังได้ ทุกมื้อนี้เขาก็กด เบิ่งได้เองแล้ว แล้วบังเอิญมันไปดีดตรงนั้นแล้วให้เขาเห็น ข้อยเอียงข้างมาทางใดบ่ ณ ตอนนี้ ข้อยก็เลือกที่จะเอียงข้างอยู่ แต่ขออยู่เงียบเงียบ ข้อยมีคอนเทนต์มากมายที่ต้องเฮ็ด แต่นึกถึง หลานข้อยสองคน ว่าเขาใหญ่มา เขาจะเห็นอิหยัง ใช่ ผู้ใหญ่จะป้อนข้อมูลให้ว่ามันไม่ได้นะลูกมันเป็นแบบนี้นะ มันไม่ใช่เรื่องจริงหรือหนึ่งสองสามสี่อธิบาย แต่คุณคิดว่าเขาจะเชื่อเด็กน้อยบ่อันนี้ก็บ่รู้อีก ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อเด็กน้อยนะเขาจะเชื่อผู้ใหญ่บ่คุณอธิบายได้ไหม เพราะว่าบ้านต่างๆเนี่ยพยายามที่จะปั้นตัวเอง ไม่ได้รักษาอะไรเลย ไฟกัน ไฟ กู รายได้ของกู กูต้องมีชื่อในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์ม ด้วยรักและหวังดีหลายๆคนแล้วก็หลายๆคน เฮ็ดไปเพราะว่า ข้อยก็บ่แม่นว่าข้อยบ่เคยผิดพลาดมาตรงนี้นะ ข้อยผิดพลาดมาตลอด แล้วเด็กน้อยอ่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย โตขึ้นมาเขาจะเจอแบบนี้แล้วเขาตั้งคำถามล่ะ พักนะคะ สื่อต่างๆที่พยายามที่จะปั่น สื่อเขาไม่เท่าไหร่หรอก บ้านฟ้าน่ะ ปั้นกระแสกัน ขึ้นกลุ่มไล่กันในแพลตฟอร์ม TikTok หรือหลายๆแพลตฟอร์ม แล้วขยี้ขยี้ขยี้ทั้งๆที่คุณไม่รู้เรื่องกฎหมายเลย ขยี้ขยี้เพื่อความสะใจมันไม่ได้พักค่ะ คอนเทนต์มีมากมายคุณสามารถเข้าใจว่ารักต่างฝ่ายนะมี เอฟ ซี ที่จะปกป้องและดูแลและผลประโยชน์ของตัวเองคนที่ทำน่ะเขาเขาคุ้มครองผลประโยชน์ตัวเองจ้ะเขาไม่ได้คุ้มครองสองคนที่กำลังมีปัญหากันหรอก ออกมานางไหลเป็นกลุ่ม คนที่เสียหายคือทั้งสองฝ่ายเพราะคุณไม่ได้ นึกถึงเด็กน้อยเลยติ ข่อยไม่เคยเข้าไปยุ่งก้อนหน้านี้ข่อยอาจจะ ระบังโพดข่อยโพดไปเพราะอย่างข่อยก็มีลูกอยู่เมืองนอกสองคนก็ก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าข่อย แล้วก็เอาข่อยไปโย่ง นู่นนี่นั่น พักค่ะอย่าทำเพื่อตัวเองเกินไปจน เด็กเขาต้องโตขึ้นมาต้องเห็นอะไร แต่ก็ต้องยอมรับมันอยู่ในสื่อเออก็ต้องทำใจอ่ะ พวกปั่นน่ะปั่นเพื่อตัวเองน่ะไม่ได้ปั่นเพราะรักบิ๊กไม่ได้ปั่นเพราะรัก อีกฝั่งหนึ่งแต่คุณปั่นเพื่อผลประโยชน์คุณเศร้าซะเศร้าซะ หาคนท่านเจ้าของคุณน่ะไปหากินข้าวกินน้ำคุณน่ะ สลอสแล้ว อืมเห็นปะ เห็นได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ท่านผู้ชม พูดไปชีวิตเจ้าของคุณน่ะ เฮ้แต่ชีวิตคนอื่นแต่ละมือแต่ละเว้นหยวงกับข้าเจ้า ลองเอาลูกเอาผัวตัวเองออกมานั่งพูดซิประวัติตัวเองซิอย่าเอาแต่เรื่องคนอื่นมาเห็นหลายเรื่องผัวเมียเขาปากันขนาด ได้ใจก็ต้องไปเบิ่งขนาด ลองเอาชีวิตตัวเองมานั่งแล้วก็เอาผัวเอาลูกคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายออกมานั่งค่ะ โซโล คุณไม่ได้อยู่ฝั่งไหนแต่คุณทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองอีตัวหลานคอยแน่ ไปแล้วไปอาบน้ำแล้วผู้ชายสิมาหับ บ่ต้องมาห่วงลูกข่อยได้ฟินแลนด์ดอก ข่อยอธิบายได้ แต่ในตากับโตเกียวอ่ะ เขาเข้าไปเบิ่งแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มเด็กน้อยคู่มือมันก็เล่นแท็บเล็ตเป็นนู่นนี่นั่น มันก็สิถามนะเรื่องมันเกิดขึ้นจังใดจังใดจังใดสินะ โฮยาลา อิหยังโฮยาลา สิมาโฮยาลาหยังคะ แม่นกตอนสาวคงสวยบ่งามจากข่อยก็ นี่แหละสมบุกสมบัติข่อยนี่แหละ คุณลุง มาเบิ่งอีบ้านหนึ่งในเต็บเสียบอยู่ แซ่บอยู่เจ้าต้องข้อยกินหลายคุมื้อมื้อมื้อนี้ข้อยกินหลายแฮ่งจักนมจักอิหยังบำรุงตัวเอง จักแบรนด์จัก ทุกอย่างรังนงรังไก่ก็กินไป ไม่ใส่ไมค์เลยยายนกไม่ได้ยินเสียงเอ้าเหรอ ขออนุญาตขอโทษหลายๆเด้อเดี๋ยวต่อไปพรุ่งนี้ถ้าเกิด ไลฟ์ก็จะใส่ไมค์นะคะจะไม่ให้มีข้อผิดพลาดแบบนี้อีก มาสีฟ้าก็มาเว้าในต่อต่อก็มาเว้าใน ดูดคลิปไปเว้าจริงมั่งไม่จริงมั่งปะปนกันไปที่เขานั่งจอบเบิ่งเนี่ย มันมีที่แบบว่าแม่นเรื่องจริงก็มีแหม ว่าเป็นเรื่องเป็นเล่าแหม ทำเพื่อตัวเองจนว่าเด็กสองคนอ่ะ ต้องลำบากเวลาเขาโตมาล่ะเขาเป็นผ้าขาวนะมึงจำ คอยนี่คอยมีสิทธิ์ที่จะเว้าทุกเรื่องเนี่ย แล้วคอยต้องการ เรทยอดคนดู แน่นอนเขาเฮ็ดงานแบบนี้ ไม่ใช่เขาไม่เคยผิดพลาดด้วยอารมณ์สอง อารมณ์เฮามันคุ้มบ่ได้แต่ที่แน่ๆทุกวันนี้ ที่บุคคลเหล่านั้นออกมาพูดเขาไม่ได้พูดเพราะอารมณ์ เขาพูดเพื่อเห็นแก่ตัวเองธุรกิจของตัวเอง แม้ตัวข่อยยังบอกเพื่อธุรกิจตัวเองแต่ข่อยบ่เคย คนยอดเบิ่งหนึ่งคนข่อยกะไลโดยที่พยายามไม่พาดพิงถึงใคร ที่มันมีผลกระทบกับเด็กน้อย ก็มีเล็ดลอดอยู่คนเอาไปตีข่าวนู่นนี่นั่น แต่ เดี๋ยวเนี่ยสมัยก่อนน่ะนักข่าวเขายังมีมีจรรยาบรรณนะกว่าสิเป็นนักข่าวได้ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป แต่ก่อนคนจะเป็นนักข่าวในช่องนั่นช่องนี้ก็คือต้องไปสอบต้องไปเรียนมานู่นนี่นั่นมีใบนู่นนี่นั่นทุกมือนี่แค่จับมือถือออกมาพูด พูดจริงมั่งไม่จริงมั่ง เพื่อให้คนเข้ามาดูตัวเอง บ้านสีฟ้า ฟ้าหนึ่งฟ้าสองอีหยังก็ว่าไปตอนนี้อยู่ ติ๊กต็อก บอกหยังก็บ่ได้ พักก่อนค่ะพักก่อนค่ะมองดูข้างๆสามีกับลูกตัวเองก่อน ลองออกพูดเรื่องสามีกับตัวเองกับลูกตัวเองและชีวิตตัวเองก่อนอย่าไปขยี้ทั้งสองฝั่งค่ะพักค่ะคอยอีตุนหลานคอย แล้วก็เสียบเก็บไว้เล่าเลย เลือดสิโอ้มันเต้นห้าไหม ทุกคนทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง แต่สื่อสื่อหมายถึงบ้านสีฟ้าแล้วก็ ติ๊กต็อก แล้วก็หลายๆสื่อ สมัยตะกอนเนี่ย นักข่าวสิมาบอกอย่างต้องมีใบอนุญาตต้องบอกอยู่ในจาบันจรรยาบรรณแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวนี้ผู้ใดเอามาเว้าก็ได้ เพื่อเงินและเพื่อความสะใจคนได้เข้ามาดูมันไม่ได้ค่ะจบค่ะ ยัวสั้นสวัสดีค่ะ แซ่บอยู่กับอิ่มแล้วเรากระเทาแห้งตอนนี้ ช่วงนี้ดูแลตัวเองดื่มนมดื่มนู่นนี่นั่นแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอน ข่อยไม่ได้ดีใจด้วยว่าคนจะมาขยี้หยังกัน ออกมาบอกเป็นเรื่องเป็นราวทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งสองฝั่ง คือบ้านนั่นกับว่าพ่อบ้านนั่นแต่จริงๆนะ เขาทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองข้อมูลจักจริงบ่จริงว่าไป พอถึงเวลามันมันอย่าอายคนเศร้า ข่อยบ่เข้าข้างไผ ข่อยอยู่ฟังลูกข่อยแต่ตอนนี้ข่อยเป็นกลางแล้วเพราะหยังข่อยอีโตนหลานข่อย ยายไปฟินแลนด์เมื่อไหร่วันที่หนึ่งค่ะเดินทางค่ะอยู่สนามบินตีสามแล้ว ตอนเช้าเลยคุณเครื่อง วันที่หนึ่งเดือนหน้าค่ะ ไม่หยังดอกจมสำนี่ล่ะ หือ ข่อยเข้าไปจอบฟังอยู่ของเธอข่อยก็รับบ่ได้บ่แม่นช่วงนี้ดิ มาโดนเติบแล้วโอ้เป็นตาย้านเถอะ ไปขุดผู้นั่นผู้นี้ขุดชีวิตตัวเองน่ะ แอกหน่อยก็อีตัวหลานข่อยแน่ บ่เข้าข้างไผตอนนี้ ลูกชายก็แพงที่สุดในดวงใจข่อย แต่ซุ่มเขียนข่าวก็เขียนให้บิ๊กพังก็มี ไม่ใช่เขียนก็ออกมานั่งพูดให้บิ๊กพัง ให้ฝั่งนู้นพัง พักค่ะเหตุเรื่องเล่าชีวิตเจ้าของหั่นน่ะ ถ้ามันยากหลายพุ่นน่ะไปเฮ็ดชีวิตละครลิงก็ได้พุ่นน่ะอยู่ลพบุรีน่ะไปถ่ายพุ่นน่ะ ถ้าไม่อยากทำเรื่องตัวเองน่ะ ปั่นเดี๋ยวคนมาฟังตัวเองเอ้ย พักค่ะหนู พักค่ะ ลองเอาชีวิตเจ้าของมาเว้าดู อันนี้เอาแต่เรื่องอันคนอื่นมาเว้า อีโตนเด็กหน่อยเนี่ย ไปเท่าปานนี้แล้วสิเขาโล่งแล้วก็ได้ รู้ว่าทำเพื่อเงินทำเพื่อเรตติ้งตัวเอง แต่อย่าทำให้เด็ก ตรงใหญ่ขึ้นมาตรงมาพออีหยังถอมุเจ้า ตั้งแต่ก็เขียน เว้าเรื่องเล่าเกินไปโพสต์แคปชั่นเยอะเกินไปมันก็บ่ได้เด้ พอประมาณได้แต่เกินไปเกินเหตุมันก็ไม่ได้นะอีตูนหลานข่อยแน่ เตรียมตัวไปอาบน้ำเจ้านัดมือไว้อยู่หน้าห้าน แต่ละมื้อจักพออีหยังมีสาสีบก็มาว่าซั่นโอ้ มีหมูบ่มีหมูกินกินได้ซ้ำนี่ล่ะ เฮ็ดเรื่องเจ้าของอะน่ะถ้าทำไม่มีคุณธรรมอย่าเฮ็ดให้เด็กน้อยใหญ่ขึ้นมามาเห็นเราเฮ็ดเรื่องเล่าเจ้าของน่ะชีวิตแต่อดีตกาลมา บ่แม่นมาเล่าเรื่องพ่อกับแม่เขาแล้วลูกใหญ่ขึ้นมาลูกเขาใหญ่ขึ้นมาเห็นอีหยัง แม่นจ้าขอโทษหลายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปรับปรุงตัวเองนะขอโทษด้วยนะคะอีกช่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ไมค์ให้นะหรือไม่คืนนี้จะใส่ไมค์ให้เลยค่ะ ไมค์มีค่ะ ไฟกันไปกันมาหมายถึงคนคนอื่นนะ เพื่อที่จะตัวเองเนี่ยอยู่อยู่ในแพลตฟอร์มมันให้ได้น่ะมันไม่ได้คุณต้องสร้างตัวตนคุณค่ะ เบ้าเรื่องจากของหะน่ะ รู้ว่ารักทั้งสองฝั่งแต่อีเด็กน้อยสองคนนั้นเป็นจังใดบัดนี้มุเจ้าไปตนเตี่ย ถ้าถือกับหลานเจ้าเอา บ่ใส่กระดังอยู่จ้าดังอยู่ในฟังนี่ฟังนี่บ่ดัง หมูกระทะสวยใหญ่โอ้ เอาเรื่องหมูกระทะก่อนข่อยสิว่าฟังนะข่อยเป็นคนที่บ่อยากกินหมูกระทะข่อยขี้คร้านปีนไหมขี้คร้านปีนก็คือขี้คร้านย่างกลับไปกลับมาแหม ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบบ้านติ๊กตอกนะคะ ข่อยจอบอยู่มาโดดแล้วข่อยว่านั่งฟังข่อยกับพิจารณาเนาะดิฉันก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก ฟังไปฟังมาเลอะเทอะไปอย่างไงแล้ว บิ๊กไม่ได้เสื่อมไม่ได้เสี่ยมว่าผิดภาษากลางตกแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ได้เสื่อมแต่ เอฟ ซี แอบอ้างว่าตัวเองหรือให้สรรพนามตัวเองว่า เอฟ ซี ฝั่งฝั่งซ้าย อีกฝั่งนู้นก็ให้แอบอ้างว่าเป็น เอฟ ซี ฝั่งนู้น บัดได้แท้พวกคุณพูดถึงน่ะ พวกคุณขยมน่ะขยมเพราะอะไรหนึ่งเพื่อผลประโยชน์ตัวเองสองเพื่อความสะใจ คนจังสีเบิงเพราะเรื่องเจ้าของบ่มีคนเบิง แล้วเด็กน้อยสองคนเป็นจังไดบาทนี่ ผ้าขาวผู้ใหญ่ผิดก็จริงอยู่แต่คนรอบข้างแต่ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าสังคมนี้มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆขอบคุณค่ะคุณแจ็คแจ็ค thank you very much where you come from Jack แจ็คได้น้อว่าแม่นไอ้มากติแล้วไปส่งหลังบ้านก่อนติดตามก่อนแจ็คคุณคิดยังไงคุณให้ดอกกุหลาบฉันเยอะแยะเลยแจ็คอะแจ็คแจ็คเลเบิลโอ้แจ็คเลเบิลโอ้โอ้คุณหัวแล้วอ่าเพื่อนว่ายังมิสาพี่มิสา Hi แจ็คทางนี้ก็ให้ดอกกุหลาบเอาดอกกุหลาบมาหลอกโอ้ยซาดอกกุหลาบสิมาหลอกอย่างโปรไฟล์กับโปรไฟล์โปรไฟล์ปลอมดอกแจ็คเบิ้งขอสิไปเบิ้งมันนะเป็นไปไม่ได้โอ้ขอบคุณค่ะว่าด้วยเรื่องเว้าเรื่องผ้าขาวค่อยเริ่มอายุหลายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยข้อยรู้สึกว่าทุกคนทุกมื้อเฮ็ดเพื่อเงินแม้กระทั่งตัวข้อยมื้อหนึ่งข้อยลองลุกขึ้นมานั่งเว้าแต่เรื่องสองคนนี่ข้อยสิบ่รวยพอแฮงดอกติทำยังไงก็ได้สร้างตัวตนโดยที่ไม่ทำร้ายเด็กนั่งจกขี้เขียวเจ้าของก็ได้อันนี้แต่ละมื้อโอ้ยว่าด้วยเรื่องกฎหมายโอ้ยว่าด้วยเรื่องนู่นนี่นั่นโอ้ยปวดหัวอีโตนหลานฉันฉันบ่แม่นหยังดอกเดี๋ยวบอกคุณแจ็คข้าวหนึ่งคุณแจ็คโปรไฟล์สิเศร้าแล้วไปอาบน้ำเจ้าอยู่หน้าห้านมื้อนี้อยู่หน้าห้านไปหากินมักแตงโมมักแตงอิหยังก็ว่าไปป๊าดข่อยบ่ได้จอยเด้อแต่ข่อยเหี่ยวข่อยเหี่ยวแห้งเหี่ยวคือเหี่ยวนั่นแหละเหี่ยวย่นนั่นแหละป๊าดดังเด้อยายดังบ่นั่นข่อยมักคักครีเอเตอร์ TikTok แพลตฟอร์มบ้านอื่นหยุมกันไปหยุมกันมาผู้เก่งก็เก่งผู้เชี่ยวชาญก็เต็มอยู่ข้อยก็นั่งจอบนั่งจอบหมายถึงว่าบ่ได้ตั้งใจเข้าไปเบิ่งเด้อถ้ามันมีหนึ่งวิดีโอที่มันขึ้นมาแล้วก็วิดีโอต่อไปมันก็คือเรื่องราวเดียวกันมาข้อยก็พิจารณาอยู่เด้ว่าบางคนก็เว้ามีเรื่องจริงอยู่แต่บางเทื่อมันบวกมันไม่ใช่แหม เอ้ยคือคันปากอย่าเว้าคักแท้เขาสิมาตีปากบ่เว้าดอก ว่าได้หนึ่งขึ้นเครื่องแล้วก็สิไปหยุมอยู่สนามบินบ่ได้เด้ ไม่ค่อยได้เขียนพักค่ะ อืม ทางนี้คือเป็นตาย้านนะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ติ๊กต็อกสวยหรู ดูดีมีสกุล อีกฝั่งหนึ่งเป็นตาย้าน ที่ดึงหน้าดึงหน้ามา